คลิปนี้ครับเราอยู่กับคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Cooler Master ครับ ในชื่อรุ่นว่า MK770 ครับ สำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ฮะมาพร้อมกับสีสันที่สวยงามเลยทีเดียวนะ รุ่นที่เราได้มานะครับ และนี่คือลักษณะกล่องเขานะ MK770 ครับ เรามาว่ากันที่จุดเด่นกันก่อนเลยครับ ตัวนี้เป็นลักษณะ Gasket Structure นะครับ ก็คือเป็นแบบประเก็นในการประกบชั้น layer ต่างๆนะครับ รวมไปถึงในส่วนของ Keycap สามารถถอดได้มีไฟ RGB สามารถใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ของทาง Cooler Master ได้ ที่สำคัญครับในการใช้งานครับเป็นแบบไฮบริดด้วย สามารถใช้งานได้ทั้งแบบใช้สาย เชื่อมต่อผ่าน wireless หรือว่า Bluetooth เวอร์ชัน5.1 นะครับสำหรับใครที่ต้องการคีย์บอร์ดดีๆ ใช้งานสัก 1 ตัว ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทั้งหมดของคีย์บอร์ดตัวนี้กันครับว่าเป็นยังไงครับ เอาละครับ เรามาดูรายละเอียดของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้กันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นฮะเราอยากให้ดูนี่เลยครับ ในส่วนของตัวกล่องของเขานะครับ จะมาในลักษณะนี้นะฮะซึ่งต่างจากตัวสีเลยนะ ตัวสีของเขาเนี่ยจะระบุอยู่ที่มุมกล่องตรงนี้นะครับ นี่ สีตัวนี้คือมาการอง <laughs> ชื่อเหมือนขนมนะครับสำหรับเรื่องสีเนี่ยก็จะมี 2 สีด้วยกันก็คือ Space Gray และในส่วนของมาการองแบบนี้ที่เรามีอยู่นะซึ่ง Space Gray เนี่ยก็จะเป็นออกแนวเทาดำขาว และนี้ครับก็จะเป็นชื่อรุ่นครับ MK770 ครับในส่วนของฟีเจอร์หลักๆต่างๆนะครับก็รองรับไฮบริดนะครับเป็น Wireless Keyboard Gasket Structure ก็คือเป็นลักษณะของปะเก็นแบบ 100% ในส่วนของการถอดเปลี่ยนปุ่มเนี่ยก็สามารถรองรับได้แบบ 100% เช่นเดียวกัน รองรับ RGB พร้อมกับ Master Plus ด้วยนะครับในเรื่องของซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเรื่องของ Layout ของตัวคีย์บอร์ดนะอ่ะเรื่องของปุ่มแล้วกันตัวนี้ครับเป็นปุ่มใหม่ล่าสุดคือ Kailh Box V2 Switch นะครับ ตัวนี้เป็น White Switch นะ แล้วเขาก็จะมีในส่วนของ Red Switch ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่สำหรับตัวที่เราได้มาคือ White Switch จะมีลักษณะ clicky นิดนึงนะ เสียงค่อนข้างนุ่มและเพราะมากๆ นี่ลักษณะชั้น layer ต่างๆนะครับ เป็นการประกบชั้น layer นะฮะแล้วก็จะมียางรองแต่ละ layer เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆนะครับ ลักษณะของ Gasket Structure นั่นเองนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของ three way roller ครับ ก็จะเป็น 3 way นะ ก็คือกลิ้งขึ้นกลิ้งลงอ่ะ แล้วก็กดได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของไฮบริดนะ และรองรับการเชื่อมต่อซอฟต์แวร์แบบง่ายๆ พร้อมกับมีไฟ RGB ด้วย อันนี้เป็นคร่าวๆเรื่องของฟีเจอร์นะครับ โดยเด่นๆนะ จะเป็นเรื่องของสวิตช์แล้วก็เรื่องของ Gasket Structure ก็คือการประกบชั้น layer ต่างๆ นั่นเองนะครับ อุปกรณ์ที่เขามีมาให้นะครับ แน่นอนครับก็จะมีคู่มือ อันนี้เนี่ยเอาไว้เรื่องของการปรับคีย์ฟังก์ชันต่างๆนะครับ คุณมาดูที่คู่มือนี่มันจะมีเยอะมากเลย ปุ่มการใช้งานปรับคีย์ฟังก์ชันต่างๆ บอกแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ และฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานเบื้องต้น เขาก็จะมีในส่วนของอะแดปเตอร์ให้ Type C Type A นะครับ Type A Type C และอันนี้ครับก็จะเป็นที่ดึง keycap พร้อมกับที่ดึงปุ่มในตัวเดียวกันเลยนะฮะฝั่งนี้ดึง keycap ฝั่งนี้ก็ดึงปุ่ม และเขาก็มีเป็น green switch นะครับนี่ เป็น Cherry Switch ธรรมดา เป็นแบบสีเขียวนะ ทั้งหมดก็มีมาให้ 8 ปุ่มด้วยกันนะครับ เป็นสีเขียวทั้งหมดเลย Cherry Switch นะครับอันนี้ มาทีนี้เรามาดูเรื่องของคีย์บอร์ดกันเลยนะฮะ คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเป็นคีย์บอร์ดแบบไร้สายนะครับ สามารถใช้งานแบบเชื่อมต่อสายก็ได้ เดี๋ยวเราแกะมาให้ดูเลยนะ มาดูองค์ประกอบกันก่อน จะสังเกตตอนเราเชื่อมต่อเนี่ยก็จะมีแสงไฟด้วย เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแสงไฟอีกทีหนึ่ง สายเราลืมดูเลย <laughs> ลักษณะของสายครับจะเป็นสายถักสีขาวแบบนี้ครับ พร้อมการเชื่อมต่อแบบ Type C นะครับไปที่คีย์บอร์ด และส่วนของการเชื่อมต่อไปที่ PC คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กต่างๆเนี่ยก็จะเป็น Type A นะครับ สายยาว 1.8 เมตร ถือว่ายาวเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของคีย์บอร์ดครับ สีสันมาการองครับ อย่างที่บอกไป โอ้โห สีสันดูแล้วหวานเลยนะ นี่พอร์ตเชื่อมต่อครับ ก็จะเป็น Type C แล้วก็สวิตช์ในการปรับโหมดต่างๆ มี Wi-Fi นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อสายและสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Bluetooth 5.1 นั่นเองนะครับ มันก็ยังมีไฟอยู่เพราะว่าเราเปิดเป็นบลูทูธนะ อุ้ยงานเนียนเลยอะสังเกตครับ รอยประกบมีจุดเดียวเองนะ นี่ครับ แล้วก็มีโลโก้ Cooler Master คือเห็นแบบเนี้ยข้างในเนี่ยชั้น layer มาแบบโอ้โหเยอะมากๆนะครับ เราให้ดูดีไซน์รอบๆก่อน น้ำหนัก 1 กิโลนะครับอันนี้ ฐานด้านล่างครับ ก็จะมียางรองที่เป็นสีขาว 4 จุดนะ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ฮะ และในส่วนของการปรับระดับสามารถปรับได้ 2 ระดับนะ แบบเตี้ยสูงขึ้นมา ใครอยากจะปรับองศาให้เข้ากับข้อมือของเรานะครับ และสังเกตเห็นดำๆตรงนี้ไหมครับ นี่คือจุดเก็บ dongle ฮะ <laughs> อันนี้เก๋เลยทีเดียวนะ เขาก็ซ่อนให้แบบเรียบร้อยเลยนะ โอเค ใครไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ตรงนี้ครับ ไม่ต้องกลัวหายฮะ ก็ประมาณนี้นะ เรามาลองเสียงนิดนึงนะ ก่อนที่จะไป test ยาวๆนะ นี่คือ White Switch นะ เสียงมันนิ่มมากอะ เฮ้ยผมชอบมาก แล้วก็ในส่วนของนี่ครับ roller นะ ตัวลูกกลิ้งเนี่ย ก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้แล้วสามารถเป็นปุ่มกดได้ด้วย แน่นอนครับว่าคุณสามารถเซตค่าได้ที่ซอฟต์แวร์ของเขานะฮะ แล้วก็จะมีเรียกว่าการปรับโปรไฟล์ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ จะมีโหมดซ่อนอยู่ตรงนี้นะ P1 P2 P3 P4 แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆครับ นี่เราดูได้ที่ตรงนี้ครับ เป็นการผสมสีต่างๆ ปรับที่คีย์บอร์ดก็ได้นะเนี่ย ลูกเล่นไฟต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ แล้วก็ใครที่แบบว่าอาจจะไม่อยากจำนะ <laughs> ว่ามันจะต้องกดอะไรยังไงบ้างก็ไปปรับที่ซอฟต์แวร์เอาก็ได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของสัญญาณบลูทูธคุณสามารถเซฟโปรไฟล์บลูทูธได้3 device เลยนะครับ หมายความว่าสมมุติว่าคุณมี iPad คุณมีโน้ตบุ๊กหรือว่าคุณมีคอมพิวเตอร์นะครับที่เชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธคุณแยกได้เลย แล้วเวลาคุณจะใช้คุณแค่เปลี่ยนโหมดบลูทูธไป 1 2 หรือ 3 แค่นั้นเองครับ ถือว่าสะดวกสบายมาก ๆ ใครที่มีอุปกรณ์ device เยอะ ๆ หรือว่าหลากหลายนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็อันนั้นเป็นเรื่องของ layer แล้วก็ดีไซน์ต่างๆของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องปุ่มกันบ้างนะครับสำหรับปุ่มตัวนี้อย่างที่บอกไปครับ มันคือ Kailh Box Switch V2 นะครับอ่ะเราดึงมาให้ดูครับ ในส่วนของ Keycap ครับเป็น Double Shot Keycap นะฮะ จะมีแสงลอดออกที่ตัวอักษรนะ นี่ฮะเราให้ดูข้างในครับ แข็งแรงนะ บีบให้ดู โอ้โห แข็งมากอะ่ะ เนี่ย ไม่ได้มี keycap อะไรเพิ่มให้นะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ และในส่วนของสวิชนะฮะ เราดึงออกมาให้ดูเลยแล้วกัน เราดึงสวิชออกมาให้ดู สังเกตครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นกล่องอะตามชื่อเขาเลยนะฮะเขาเลยใช้คำว่า Kailh Box V2 Switch นะฮะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะ เราลองกดให้ดูนะ เสียงแน่น <laughs> ใครที่ชอบสไตล์ clicky นะ ตัวนี้โดนใจแน่นอน โอเค ทีนี้เรามาเทียบกับปุ่ม Cherry ให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้คือ Cherry Switch นะครับที่เขาแถมมาให้ในกล่อง 8 ปุ่มด้วยกันนะครับ และนี่คือ Kailh Box Switch นะครับที่เป็น V2 แล้วด้วยนะ เห็นไหมครับ มันจะเป็นลักษณะกล่องที่แบบเป็นตีกล่องขึ้นมานะฮะ ถามว่าแล้วยังใส่ Keycap ตัวอื่นๆได้ไหมนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ลักษณะการใส่เนี่ยตัวกล่องเนี่ยมันไม่ได้ไปชนกับตัว Keycap นะในจุดที่จะ ติดตั้งลงไป มันสามารถใส่ร่วมกันได้เช่นเดียวกันผมลองดูแล้วเอา Keycap อันอื่นมาใส่ก็ใส่ได้นะครับ ใครที่อยากจะเปลี่ยน Keycap นะลักษณะความต่างเห็นได้ชัดนะครับ มันจะตีบล็อกขึ้นมาและเป็นแบบโล่งๆแบบนี้ โอเค อันนี้เป็นเรื่องของสวิชนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานแล้วก็ลองดูซอฟต์แวร์ของเขาดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาครับ ตอนนี้เรามาดูที่โปรแกรมนะครับของทาง Cooler Master นั่นเองก็สำหรับโปรแกรมที่ใช้งานร่วมกับคีย์บอร์ดตัวนี้ก็คือ Master Plus นะครับ ซึ่งสามารถปรับ Lighting Key Mapping Macro และ Set Profile ได้เยอะแยะมากมายนะครับ เรื่องของ Lighting อย่างที่บอกไปว่าสำหรับใครที่ รู้สึกอาจจะแบบปรับผ่านตัวฟังก์ชันผ่านปุ่มนะครับ อาจจะงงๆครับ คุณก็มาเลือกปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็โอ้โห มีเซตต่างๆ ให้แบบมากมายครับ คือตรงนี้ก็จะดูง่ายหน่อยนะ แล้วคุณก็เซฟเป็นโปรไฟล์ก็คิดว่าน่าจะง่ายกว่า เพราะว่าสามารถเปลี่ยนโปรไฟล์ผ่านปุ่มบนคีย์บอร์ดได้ทั้งหมด 4 โปรไฟล์ด้วยกันนะครับ ก็มีให้เลือกมากมายเลยนะ ทีนี้เราปิดไฟนะครับ ให้ดูแสงสีเต็มๆดีกว่า เรายังไม่ได้ดูเลยเรื่องของแสงสีนะครับ นี่ ก็อันนี้เป็นแสงนะครับของตัวคีย์บอร์ดนั่นเองเรากดให้ดูเรื่อยๆนะ ก็ถือว่าถ้าคุณมาปรับผ่านตัวซอฟต์แวร์มันก็จะเห็น ฟังก์ชันต่างๆ ได้ชัดขึ้นนะครับ โอ้ ปรับได้เยอะมากเลยนะ นี่สามารถเลือก Direction ได้นะครับ เรื่อง Speed ก็สามารถปรับได้นะฮะ ถ้าสมมุติว่ามันมีเรื่องของ Direction ไฟวิ่งต่างๆ นั่นเองนะครับ อ่ะ เปิดเป็น Rainbow แบบนี้ครับ ให้มันปรับช้าลงก็ได้ Static ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกสีต่างๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าแน่นอนครับ Master Plus ก็ค่อนข้างเสถียรนะในการใช้งาน Key Mapping ครับ คุณเลือกปุ่มได้เลยว่าอยากจะเปลี่ยนปุ่มแต่ละปุ่มเป็นยังไงบ้าง อย่างอันนี้ก็จะมีลูกศรในการ scrolling นะครับ ก็คือกลิ้งขึ้นกลิ้งลงนะครับ ให้เป็นแบบไหนก็เลือกได้ เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ก็สามารถกดได้อีก 1 ปุ่ม macro แน่นอนครับว่าสายเล่นเกมนะ สามารถปรับ macro ได้นะฮะ Wireless ครับ สามารถปรับ Sleep Mode ปรับ Low Power Mode ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ โปรไฟล์ก็แน่นอนว่าสามารถเซฟโปรไฟล์ไปใช้งานกับเครื่องอื่นๆ ได้ ประมาณนี้ก็ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเยอะ แต่จะมีในส่วนของฟังก์ชันที่สำคัญสำคัญในการใช้งานกับคีย์บอร์ดตัวนี้นั่นเอง ต่อไปครับ เรามาฟังเรื่องของเสียงคีย์บอร์ดตัวนี้กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะ เอาแบบเต็มๆเลยนะ จบไปแล้วนะครับกับ Cooler Master MK770 ต้องบอกว่าสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยผมได้ใช้งานเป็นระยะเวลานานพอสมควร ส่วนตัวชื่นชอบในเรื่องของเสียงของมันมากๆนะครับ เสียงมันค่อนข้างนุ่มเป็นลักษณะมันมีเสียงคลิกๆก็จริงนะ แต่ว่ามันไม่ได้รำคาญมากนะครับ ที่สำคัญครับ ตัวคีย์บอร์ดค่อนข้างแน่น วัสดุดีนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของการใช้งานครับ ก็รองรับแบบไฮบริดเนาะใช้งานได้ทั้งแบบมีสาย Wireless หรือว่า Bluetooth นะครับ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับการใช้งานกับอุปกรณ์ที่หลากหลายนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมของตัวสินค้า เอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ